เก็บเอาไปต้มกินพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ได้ยินเสียงมันหล่นบ่ เธอสวยงามมากนะ อุ้ยพี่น้อง ว้าย เป็นฝูงอยู่พี่น้อง จำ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  มามามา ไปสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อไก่คือเก่าพี่น้องในช่องของ TNB ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel มื้อนี้ไก่พาพี่น้องมาเก็บเกาลัดพี่น้อง เบิ่งดูมีแต่เกาลัดเต็มไปเบิดเลยพี่น้อง เต็ม มื้อนี้สิพามาเก็บพี่น้องเด้อ สิพาพี่น้องมาเก็บจ้าพี่น้อง ดกคับ ดกคับอันสนามอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้า เดี๋ยวจั่งใดเฮามาเก็บกันเนาะจ้าเนาะ มาแบบบ่ได้ตั้งใจอีกเด้พี่น้องพวก มีแต่หน่วยใหญ่ๆเต็ม เป็นบักบกบ้านเฮาพี่น้องเบิ่งดู เต็ม นี่ต้นมันนะจ้ะนะ ต้นมันสองต้น เฒ่าแล้วเด้เนี่ย ต้นเฒ่าแล้ว นี่ เดี๋ยวจั่งใดไก่ก็สิเก็บเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ พาพี่น้องเก็บเด้อจ้าเด้อ พี่ เก็บ มีตั้งแต่หน่วยมัน ต้นหมากอัน ต้นเกาลัดแหมพี่น้อง อู้ย ต้นใหญ่บักคักหนึ่งพี่น้องพู้นล่ะ เต็มอยู่ มันหล่นลมพัดมาจั่งซี้ มันเฒ่า มันแก่จัดแล้วมันก็สิหล่นได้พู้นล่ะ พู้นล่ะพี่น้อง โอ้ย มาเบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่ สิเอาไปต้มกินพี่น้อง ว้า ดกสูงอาดลาด เป็นหยังเอารถ ว้า จ้า เบิ่งดู วิวทิวทัศน์มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆงามๆ มา พอดีย่างมา พอดีย่างมาก็เห็นทันเด้ เก็บมีทุกหม่องเอาโลดพี่น้อง เบิ่งเด็กน้อยเขาก็เก็บ ฝรั่งเขาก็เก็บแหน่ บางคนเขาก็เก็บ บางคนเขาก็บ่เก็บ พู้นมันดกหลาย มันมีทุกหม่องทุกแก่ไหมพี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย อยากเอาไปปลูกบ้าน อยากเอาไปกลับบ้านเด้เนาะพี่น้องเนาะ ว้า มันเสียงมันหล่นตุบตับตุบตับตุบตับเยอะ ว้า ฮะ เออ ว้า เก็บไปฝากหมู่ก็นะ เก็บไปฝากหมู่อยู่ที่ทำงานก็นะ เนาะพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เต็มอยู่พุ้น นี่ จุ่มนี่แฮงหลายพี่น้อง บักบกบ้านเฮาเด้พี่น้อง <laughs> คันเป็นก็แม่นบักบกบ้านเฮาล่ะพี่น้อง เขาบ่กินกันปานนั้นเด้พี่น้อง พุ้นแหม ดกคักดกแน่ มันเป็นบางปีเด้ ปีนี้ ปีนี้ เก็บเอาไปขู เอาไปต้ม กินคือจั่งถูกกินเนาะ อันบ้านเฮาเพิ่นขายแพงเด้ เขาขายแพงเด้ บ่เป็นถูกๆ เด้เนี่ย อยู่นี่ฟรีเด้อจ้า มาต้นใดมาภาคใดนี่ มาสวนใดนี่ได้เบิด ย่างผ่านเก็บได้เบิดพี่น้อง ว่าแต่บ่อาย ว่าสิบ่เก็บดอก ไปเก็บแต่เทื่อหนึ่งมันหลายอยู่ ซั่นเด้ อยู่บ้านกินบ่ทัน คันกินบ่ทันมันก็ขึ้นราเด้พี่น้อง ฮะ มันเลยสิเซาเก็บเป็นที่เนี่ย ฮะ ว้า แฮงมันเก็บอยู่แล้ว มันทันได้แตกก็มี มีแต่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ย สะออน สะออน มาเด้อจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าพี่น้อง พามาเก็บเกาลัดซื่อๆ พามาเก็บเกาลัด แล้วก็เอาไป เอาไปต้มกินพี่น้อง พุ้นล่ะ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ได้ยินเสียงมันหล่นบ่ ตุบตับ ตุบตับ ตุบตับอยู่ ว้า กินอยู่พี่น้อง เบิ่งดู มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง พุ้นล่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เต็มอยู่ ปานบักบกบ้านเฮาเอาโลด เต็มอยู่ มีแต่ดกๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มาจ้าพี่น้อง มาเก็บ พามาเก็บ ได้พอแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างชมวิว โอ้ย บ่อยากจากมันเลยพี่น้อง <laughs> แต่ก็ต้องจากมันหลายแล้ว พาพี่น้องย่างชมวิวป่า ย่างชมสถานที่ที่เขาพากันเพิ่นมาย่างหมาเนาะจ้ะเนาะ เป็นป่าใหญ่ เขาเอิ้นหมวดภาคเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มีแต่ต้นเกาลัดล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ กลับบ้านเรา มันหนักหลาย <laughs> ถุงน้อยๆ พี่น้อง เครื่องถุงอ่ะ เก็บคราวเดียวหนึ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวจั่งใด๋เฮากลับบ้านกันจ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมวิวก่อน หลายสีขนาดพี่น้อง เพราะว่ามันใบไม้มันใกล้สิหล่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใบไม้ใกล้สิหล่นโรยไปแล้ว เย็น ฝนตกซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ลมวีวี หนาว ปีนี้หนาวมาเร็ว เขาเฮ็ดทางให้คนย่างดีๆ บ่ได้มาโดนแล้ว ไก่บ่ค่อยได้ย่างปานใด มื้อนี้ก็มีโอกาสลองไปหาเกาลัดเบิ่งดูว่าซั่น ก็เลยมานี่ล่ะพี่น้อง มาผู้เดียว ขับรถมาผู้เดียวพี่น้อง เขียว โอ้ย เหลืองอร่ามแล้ว เหลืองอร่ามงามตา ค่ะพี่น้อง เขียว เหลือง แดง แล้วก็สิมีเบิดเด้อเนี่ย เป็นสาน้ำเด้อพี่น้อง สิมีเป็ด มีหยังเด้อพี่น้อง พาไปเบิ่ง บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ฝนเซาตกแล้ว ก็เลยสิเลยมา เบิ่งเป็ด เบิ่งห่านไหมพี่น้อง พู้นล่ะ เดี๋ยวสิพาย่าง โอ้ย บรรยากาศ อุ้ย เบิ่งห่านไปพี่น้อง เบิ่งเป็ด เบิ่งเป็ด อันนี้เขาเอิ้นอิหยังก็ อันสะควน ควน เอิ้นอิหยังบุพี่น้องเนาะ เอิ้นบ่ถืก <laughs> พี่น้อง นี่จ้า เป็นตาฮักแท้ พู้นล่ะ เต็มอยู่ในสาไหมพี่น้อง <laughs> ว้า เฮ้ย เห็นไหม เป็นไร ไร ไร ไรมัน <laughs> ให้ลงน้ำ ลงน้ำแล้ว มีไก่พร้อม มีไก่ ไก่นกติ นกไก่น้ำ <laughs> นกไก่น้ำ นี่ไปเบิ่งไกลๆ ก่อน ไปเบิ่งไกลๆ โอ้ย มื้อนี้มาบ่เสียเที่ยว ได้ฮอดเกาลัด ได้เห็นเป็ดพร้อม เป็ดเป็นฝูงเลย พู้นล่ะ ว้าว เธอสวยงามมากนะ อุ้ย พี่น้อง ว้าย เป็นฝูงอยู่พี่น้อง จำ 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 มา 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 <laughs> เป็นฝูงเลยจ้ะพี่น้อง ห่านเป็ดได้อยู่นำหมู่เนี่ย พู้นล่ะ มันเป็นคลอง มันเป็นคลองน้ำใหญ่ เป็นคลองน้ำใหญ่ บรรยากาศดีอะพี่น้อง แดดออกแล้ว สดชื่น สดชื่น เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปทางพุ้นก่อน ไปเบิ่งเป็ดตัวใหญ่ มื้อนี้บ่ค่อยหนาว ยามหน้าร้อนจั่งซี้ เขาก็สิพากันมา ถีบเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้พะบ่ได้มาเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมีเรือ มีเรือ จุ้ม เป็นอีหยังก็เรือพายหน่อยๆ แหม อุ้ย มาจากเถียก็นะ เนี่ยเป็นห่านพี่น้อง เป็นห่าน ห่านแล่น เอ้ย ห่านเหยียบติพี่น้อง อยากสิบอกว่ามื้อนี้มาบ่เสียเที่ยวอีหลีอีหลอ มีความปลื้มปิติ มีความปลื้มใจพี่น้อง โอ้ย เสียงกุ๊กกักกุ๊กกัก พี่น้อง บรรยากาศ มีอีแขบ่เนาะเนี่ย เป็นห่านพี่น้อง เป็นห่าน บรรยากาศ โอ้ย ดีคักพี่น้อง ดีคัก ดีคักพี่น้อง พุ้นล่ะ เดี๋ยวไก่กะสิย่าง เดี๋ยวไก่กะสิย่างลัดทุ่งไปพุ้นเด้อพี่น้อง ย่างไปทางพุ้นแล้วก็ย่างอ้อมมา ถ้าอ้อมไปทางพุ้นแล้วก็สิขึ้นไปรถแล้วก็กลับบ้าน โอ้ย งามหลาย จ้าพี่น้อง ย่างกลับบ้านเฮาเนาะ ที่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นสีเหลืองพี่น้อง สีเหลืองอ่อนๆ ใบสีเหลืองอ่อนๆ อุ้ย งาม งามมากมายเลย งามคักงามแน่ ป๊าด คันบ่ย่างมื้อนี้ก็บ่รู้ได้ว่ามันงามขนาดนี้ ป๊าด พี่น้อง ทางย่างกลับบ้านเฮาจ้า นี่จ้า งามคัก ใบหล่นพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆ นะคะ มันจะขึ้นเขาเด้อพี่น้อง ขึ้นเขาลงเขานี่เมื่อยขนาดเด้อ มันงามคักแท้ ใบงามงาม โอ้ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ร่มรื่นอุดมสมบูรณ์ไปเบิดพี่น้อง ย่างไหวบ่น้อบัดนี้นี่ หนักเกาลัด Evening. Very good. พากันมาย่างหมา พากันมาย่างหมาพี่น้อง ป่าอนุรักษ์ เป็นสวนสาธารณะติเนาะ คันเป็นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ วิวสวยงาม อยู่เมืองเคนนะพี่น้อง มีแต่ต้นไม้ ยามเช้ายามแลงเพิ่นก็มาออกกำลังกาย มาย่างออกกำลังกาย โอ้ย บรรยากาศช่างเป็นใจมื้อนี้ บ่เป็นใจดอก ฝนมันเซาตก ตกเบิดมื้อเบิดเว็น มันก็มาหยุดตอนนั้น ตอนบ่าย 3 พอบ่าย 3 เลยมาย่างก็น่ามารับลม สูดอากาศ สูดอากาศบริสุทธิ์ก็น่าสนอกก่อนนะ เดินไปด้วยกันนะคะพี่น้อง ย่างไปนำกันพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ พี่น้อง เฮาก็มาถึงบ้านแล้ว เฮาก็มาล้างเกาลัดไปต้มเลยพี่น้อง พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง หน่วยใหญ่งามงาม ปีนี้นี่ มีแต่ต้นใหญ่ๆ มีแต่ต้นดกๆ พี่น้อง ล้าง น้อง เอามาต้มจัก 10 นาทีเด้อจ้า บัดพอนั้นเฮาก็เอาไปแกะกันเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวให้รอให้มันเดือด รอให้น้ำมันเดือดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็มาต้ม แล้วเฮาก็สิมาแกะกันเบิ่งว่ามันสิแซ่บขนาดใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไก่สิซิมให้เบิ่ง แซ่บๆ จ้า มาจ้าพี่น้อง กินเกาลัดกันพี่น้อง ไก่ลืมบอกเด้อพี่น้อง อันตอนต้มนะพี่น้อง เอาใส่เกลือจักหน่อยเด้อจ้า มันสิได้มีรสชาติแซ่บ มีรสชาตินัวเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้าพี่ เห็นบ่พี่น้อง แกะตอนนั้นฮ้อนๆ มันค่อยสิแกะง่ายเด้พี่น้อง ไก่ก็สิแกะไปนำ ไก่สิแกะไว้พร้อม สิแกะใส่ถ้วยไว้พร้อม กินอิ่มก่อนนะ ค่อยกินอิ่มก่อนนะ ค่อยสิแกะใส่พี่น้อง เนื้อข้างใน มันสิคือเม็ด ตอนไปเก็บนะ มันสิคือบักบก แม่นบ่พี่น้อง มันสิหลาย มันสิเต็มอยู่เด้พี่น้อง แต่มาต้มแล้วนะ มันสิคือเม็ดบักมี่ เม็ดขนุนน่ะ เม็ดบักมี่ เม็ดขนุนน่ะพี่น้อง มันๆ จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ถั่วเนาะ มันเป็นตระกูลถั่ว กินแล้วอ้วนได้พุ้นเด้เนี่ย มื้อเดียวหนึ่งดอกเนาะพี่น้องเนาะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งดอกพี่น้อง กินมันเต็มที่ไปเลย หลาย ซุปีก็บ่ค่อย ปีนี้น่ะหลาย ซุปีน่ะบ่ค่อยมีเด้ มันเป็นบางปีพร้อมเด้พี่น้อง ปีเนี่ยหลายคักหนึ่ง มันเป็นนำปีพร้อมเด้พี่น้อง ของฟรีเอาหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เก็บไปให้หมู่พร้อมเด้พี่น้อง ก็เอาให้แบ่งให้หมู่พร้อม ผู้เพิ่นอยากเนาะ ผู้ทั้งอื่นเพิ่นก็บ่ค่อยมีเด้พี่น้อง แต่พอดีทางไกลเนี่ย อยู่เคนเนี่ย มีเบิด ไปใดย่างไปนำหนทางก็มีเบิด มีตั้งแต่ต้นเกาลัด แต่มันสิมีต้นลีบ ต้นบ่ลีบเด้พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเอา เนี่ย มีดก็เอามีดอันคมๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยจั่งซี้ บราวน์น่ะ สีน้ำตาลน้ำตาลน่ะ พี่น้องเอาออกเด้อจ้ะ แล้วก็มากินนะคะ มันก็มาเข้าปากเรานะคะ มันกรอบ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วนะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องไปเก็บหมากเกาลัดหรือเชสนัทเนาะ พามาไปเก็บ แล้วก็พาชมวิวทิวทัศน์อยู่รอบๆ สาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเป็ดน้ำเป็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ คันคลิปนี้นะจ๊ะพี่น้อง คันผู้ใดมักกะฝากอีกคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่อีกนะจ๊ะ ไก่สิได้หาคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มาฝากพี่น้องคือเก่า คลิปนี้กะฝากไว้เพียงเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า